ถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับ เอาละครับ ดีดออกมาเป็นตัวโน้ตสีรุ้ง แล้วนางก็ขอดูเต้นสีส้มให้พี่ดูหน่อยสิตะตะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เอ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับ channel naklas ไลน์นะครับและวันนี้นี้ เราอยู่ในเกม Go Go Muffin นะครับนี่ดูผมเล่นเป็นจอมเวทครับผมบอกเลยว่าการที่เราได้ตะลุยโลกของไอดอลนะครับผม MMO โดยเราได้เล่นเป็นตัวละครที่เราอยากเป็นเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรฟินเลยอะดูดิแล้วผมแบบเป็นจอมเวทดูครับเปี้ยงปล่อยเวทมนต์คลีทุกดอกจอมเวทสายคลีดูเปี้ยมาครับ งูทะเลทราย แล้วจะมีตัวที่บินตามหลังด้วยนะครับมันชื่อเมโลมอนแต่เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังทีหลังอย่างอื่นก่อนเลยนะครับการที่เราจะได้ผจญภัยไปใน map ต่างๆเรียกได้ว่าดื่มด่ำไปกับเนื้อเรื่องกับระบบ Idle MMORPG นะครับอันดับแรกนะครับคือเราต้องได้เล่นได้เป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นก่อนอ่ะจริงๆแล้วเราสามารถกดสร้างตัวละครตรงนี้ได้นะครับคุณอาจจะเก่งถนัดในด้านการใช้อาวุธดาบคุณอาจจะเป็นนักเดินทางถนัดการยิงไกลอย่างเช่นธนูหรือว่าเป็นนักวิชาการแบบผมที่เชื่อเรื่องในวิทยาศาสตร์แต่ก็สามารถเสกเวทมนต์ออกมาได้หรือว่าเป็น Shadow Land ชอบการโจมตีปะทะแต่ไม่ชอบปะทะใจนะครับก็ใช้หอกระยะไกลไปแล้วกันหรือคุณเดินทางมาเจอใครนะครับก็ชอบที่จะช่วยเหลือเขา Acolyte นะครับผมแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปในข้างในได้จะมี cutscene ตัวละครให้ดูแบบเท่ๆนี่ฮึบ จับดาบสู้เลยละกันจะชุบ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 ออกอาวุธให้เราดูคร่าวๆว่าตัวละครของเราเนี่ยเก่งทางด้านไหนเป็นยังไงบ้างนะครับเขาจะมีภาพ preview skill ให้เราดูเห็นไหมนี่เขาจะบอกได้ว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวเองไปเป็นอะไรได้บ้างครับไปเป็น Knight เพิ่มการป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้นมาหรือว่าเป็น Sword Master เก่งทางด้านใช้ดาบไปเลยแล้วแต่เราชอบเราอยากจะเป็นยังไงเราก็สามารถเป็นได้ดูตัวที่2การที่เราจะต้องเก่งและชำนาญในด้านใดด้านหนึ่งนั้นละก็เข้ากลางเป้าหมดเลยเปลี่ยนเป็น Ranger ได้ครับเริ่ม spawn spirit ออกมาช่วยในการต่อสู้นะครับผมต่อมาเป็นโคตรตึง Eagle Eye กดให้ดูนี่ดูของผม เวทน้ำแข็งแต่ในเกมที่ผมเล่นมันเป็นเวทไฟเราสามารถแต่งได้เดี๋ยวผมเข้าไปอธิบายในเกมนะครับว่าเราจะเล่นไฟเล่นน้ำแข็งเล่นสายฟ้าอะไรมีหมดเลยนะครับนี่เราจะใช้เป็น fireball เป็น meteor อะไรแบบนี้เนาะนี่สายฟ้า Archmage นะครับผมอุ้ยแหมมีแต่ตัวละครเท่ๆเดี๋ยวจะน้อยใจเดี๋ยวเลนกาโคจะน้อยใจเดี๋ยวให้ดูด้วยแล้วกันนะครับผมโอ้โหลงมาจากฟากฟ้าแล้วผมบอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยนะได้รับการพัฒนามาจากทีมงาน RO Idol Bowling นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรารับรองได้เลยว่าสนุกมันแน่นอนนะครับเงาตัดสับต่อไปดาบทมิฬเหมือนกับว่าจะใช้ดาวกระจายไปทางแนวนินจารอบเลนซ่อนค่าโอ้โห Night Weaver โอ้โหนี่แค่เราอธิบายอาชีพก็สักพักแล้วนะนี่เป็นไง เวทแห่งการรักษาแต่ก็อย่ามายุยงข้าเพราะการโจมตีข้าก็ไม่เคยปานี้นี่แต่ผมบอกเลยนะว่าตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นคู่กันกับเพื่อนได้นะครับมี community มีกิลด์ผมแล้วเล่นกันสูงสุดได้แบบ4คน6คนนี่สบายนะครับถ้าเรามีกลุ่มมีแก๊งกันก็เล่นกันได้นะครับผมนักพยากรณ์ครับนี่น่าจะไปทาง debuff นิดหน่อยและโคตรเท่เหมือนพี่ชอปอะนะครับผมแต่เราไม่ต้องไปเท่หรอกเราไปเล่นของเราก่อนดีกว่า มาเลยนะครับเราก็จะเข้ารถม้าเดินทางเข้าไปสู่ map ไปกันเลยเอาละครับต่อไปนะครับในเมื่อเราเลือกอาชีพที่เราถูกใจได้แล้วนะครับผมมาพาทุกคนมาดู map การผจญภัยตัวละครของเราเนี่ยได้ออกเดินทางและต่อสู้นะครับตามเนื้อเรื่องนะทะเลชั้นในตะวันออกนะครับซึ่งนี่ทุกคนจะเห็นว่าโอ้เริ่มต้นด้วย map ทะเลทรายเข้า map ป่าแดงนะครับผมโอ้โหแล้วข้างหน้านี่เป็นเมืองที่มืดมิดเลยนะครับซึ่งตัวละครของเราเนี่ยก็จะไปอาจจะมี quest อะไรให้ทำเนาะการที่ทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นได้นั้นนะครับผมง่ายๆเลยก็คือการอัปเกรดตัวละครนั่นเองนี่ดูครับอันนี้เราเล่นเป็นสายไฟนะครับเราก็สามารถ set preset ได้ว่าแบบคุณอยากจะมี preset พรสวรรค์1 2 3นะครับเล่นเป็นแต่ละสายไปแล้วแต่ด่านแล้วแต่ความถนัดซึ่งของผมตอนนี้เนี่ยมันจะมีแยกออกเป็นอันแรกก็คือ skill active นะครับกดใช้งานมีลูกไฟลงมามีกรอบไฟมีอะไรมันก็จะใช้ตาม cooldown ของมันส่วนข้างล่างเป็น add-on นะครับเวลาเราใช้ skill ออกไปตึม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 เมื่อลูกไฟปะทุนะครับผมจะเกิดการระเบิดเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น add-on ของตัวละครออกไปนั่นเองนะครับผมและนอกจาก skill ตัวละครของเราก็จะมีผู้ติดตามนะครับแต่ในเกมเนี้ยผู้ติดตามเรียกว่าเมโลมอนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไปสุ่มเมโลมอนให้ดูเหมือนกันแล้วเราไปสุ่ม skill ด้วยนะครับเพราะ skill ทุกอย่างเนี่ยถ้าเราสุ่มได้เวทชั้นดีๆมามันก็จะเก่งนะครับเราสังเกตจากเวทของ tier เห็นไหมกรอบสีฟ้านี่ก็คือเริ่มแรกสีม่วงสีทองนะครับผมก็จะมี tier skill ที่ต่างกันออกไปเนาะแล้วก็ความสามารถ skill ก็จะเยอะแยะแล้วแต่เราจะเปิดเอามาใช้งานนั่นเองเมโลมอนก็เช่นกันนะครับตัวเมโลมอนเนี่ยจะมีความสามารถในตัวของเขานะครับแล้วก็เขาสามารถมารวมร่างกับเราได้เราสามารถเลี้ยงเขาและพัฒนาเขาไปได้ถ้ามันตรงสายกับเราใช้เนี่ยก็จะส่งเสริมการโจมตีให้เราได้เยอะมากๆเช่นกันนอกจาก2อย่างนี้ก็จะเป็น tier ของอุปกรณ์ผมต้องบอกว่าเกมเนี่ยแนว idle นะครับข้อดีก็คือคนที่มีเวลาน้อยวัยทำงานหรือคนที่มีเวลาเยอะก็เล่นได้มีอะไรให้กดกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กทั้งวันแต่ในทางกลับกันถ้าเรานอนหรือเราไปทำอย่างอื่นติดงานประชุมหรือว่าเราเรียนก็ยังได้รับการฟาร์มอยู่นั่นเองนะครับผม นี่เราจะมากดรับสมมุติว่าหน้านี้นะต่อให้เรานะครับผมไปทำธุระอาจจะหายไป3ชั่วโมงแต่ตัวละครของเราเนี่ยก็จะฟาร์มมาให้เรา3ชั่วโมงเราก็สามารถมากดรับรางวัลได้ตรงนี้ง่ายๆนะครับผมส่วนระบบ auto เนี่ยเราสามารถเล่นมือได้ตรงนี้ auto ใช่ไหมเราสามารถปิดและกด skill ด้วยตัวของเราเองได้นะครับโอเคเนี่ยเรากดด้วยปุ๊บเมเดลลงมาปั๊ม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 ปาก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 หรือเรากด auto ไปเลยก็ได้ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเรานั่นเองก็อย่างที่เราฟาร์มนะครับเมื่อเราฟาร์มเนี่ยเราจะได้อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆมาในการอัปเกรดตัวละครซึ่งนะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้เกินเลเวลของตัวละครของเรานะครับผมเราก็จะสามารถเอามานี่เพื่อเพิ่มวัตถุดิบนะครับผมตีเพิ่มหรือว่าเราจะเอามาหลอมได้นะเอาเศษจากการทำเนี่ยมาหลอมใหม่แล้วกดหลอมตึ้งเห็นไหมก็จะได้ค่าสถานะที่ดีขึ้นนะครับขึ้นมาอย่างนี้ไม่ใช่ดีขึ้นเสมอไปก็แล้วแต่นะครับก็สูงไปว่าคงเดิมหรือเปลี่ยนสถานะอย่างนี้ดีขึ้นเราเปลี่ยนก็ได้ครับได้คีเพิ่มมา1เนาะพลังปัจจุบันเราก็จะอัพขึ้นเราเข้าใจง่ายๆ3อย่างอุปกรณ์สวมใส่นะครับข้อมูลก็คือเวทที่เราบิวมาแล้วก็เมโลมอนนะครับก็คือสัตว์เลี้ยงที่เรามานั่นเองนะครับเราสามารถกดเข้ามาที่ค่ายได้แล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยครับเอาละครับผมเมื่อเราเข้ามาถึงค่ายแล้วนะครับเราจะเห็น2เมนูนะครับผมเอา skin ก่อนเดี๋ยวสาวๆบอกว่าไม่มี skin เลยเหรออาจารย์อยากจะแต่งหมวกแต่งหน้าแต่งอะไรให้มันดูน่ารักหน่อยลองรับครับมีแน่นอนในค่ายของเราเนี่ยก็จะมีนะครับ skill ไงล่ะในการกดสุ่มผมเราสามารถกดตรงนี้ได้ล้านดาวเราจะเห็นว่า skill ส้ม skill ฟ้าจะมี skill tier ที่หลากหลายนะครับในนี้ในการกดสุ่มหรือในตู้นี้มีอะไรบ้างเราก็กดเข้ามาดูได้ไหมความสามารถจะแตกต่างกันนะครับผม เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับเราก็แค่เอาตัวกาชามาแล้วก็กด หนึ่งทีดวงตาของเธอเป็นสีแดงเรียกลูกแก้วออกมาทำการปลุกให้มันตื่นด้วยวิธีการเต้นหมุนไปรอบตัวอุ้ยเป็นสีม่วงแล้วอุ้ย หรือเปล่า ม่วงหนึ่งลูกไฟปะทุไล่ skill 2 วินาทีสร้าง damage เท่ากับ 264% ของ Attack แก่เป้าหมายเมื่อโจมตีแบบ critical จะทำการฟื้นพลังงาน 100% ด้วยนะครับผมอย่างนี้อาจจะต้องบิวคีหรือเปล่าแล้วก็ลูกไฟปะทุมีโอกาส 60% นะครับผมเอาและม่วง2ม่วง2โอ้โหแล้วอันนี้เหมือนจะเป็น new นะใหม่ทั้งคู่เลยหลังจากใช้ skill call นะครับเพิ่ม damage ของท่า skill call นั้นๆนะครับผมเป็นเหมือน spam damage พอใช้ตื้มท่าทั้งต่างๆรวมมา ที่ตัวเราการไล่เวทครั้งต่อไปก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม เป็นไงนี่เราได้ skill ใหม่มาแล้ว2 skill เราก็จะสามารถเอาไปอัปเกรดตัวละครหลักของเราได้นะครับแต่แค่นี้คงไม่พอผมอยากเห็น skill ทองอะนะเพราะฉะนั้นแล้วก็คงต้องขอหนึ่งทีไป ไอ้ยา ข้ามสุดขีดจำกัดเมื่อใช้จะฟื้นคืนพลังงานทั้งหมดและเพิ่ม skill call damage ครั้งถัดไปของคุณแล้วครั้งต่อไปเนี่ยที่จะไล่จะเป็นเวทที่เพิ่ม damage ที่รุนแรงมากๆคือ 570% แต่15 วิเท่านั้นนะหลังจากไล่แล้วก็จะติด cooldown นะครับเป็นเหมือน boost นั่นเองนะครับผมขอออกข้างนอกนะเพราะว่าผมอยากจะดูน้องเขาเต้น <laughs> ไปขอดูเต้นสีส้มให้พี่ดูหน่อยสิตะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเอ้า แล้วมาดิเพลงหมูเด้ง เมื่อใช้ skill ฟื้นพลังงานทั้งหมดเพิ่มอัตรา critical ของ damage เอ้านั่นหมายความว่าไอ้ skill เมื่อกี้อันนี้เป็น add-on นะครับไอ้ skill เมื่อกี้เมื่อเราใช้ re energy เพื่อที่จะยิงเวทใหญ่ 570% ข้างหลังไอ้ตัวนี้เห็นมันก็จะ trigger ออกมาบอกว่าเอ้าเมื่อคุณ re cooldown call ขึ้นมาใช่ไหมเพิ่มอัตราการ critical ของ damage เวทส้มที่เรากำลังจะได้รับนั่นก็คือแต่ถ้าคุณเล่นสายธนูอะไรคุณก็ไปสุ่มสายของคุณได้เลยโอ้ยใกล้ชิดธาตุอันนี้ผมจำได้ครับหลังใช้ก็จะรวบรวมมาแต่อันนี้มันเป็นส้มใกล้ชิดธาตุที่แรงนะครับที่แรงเป็นพิเศษนะครับหลังใช้ skill call damage จะเพิ่มนั่นเองก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มหาเจ้าตัวเมโลมอนกันต่อดีกว่านะครับผมเข้ามาดูร้านเมโลมอนนี่น่ารักวะดูแต่ละตัวแล้วผมอยากจะให้ดูด้วยนะครับผมว่าหลายๆตัวเนี่ยสามารถรวมร่างกับเราได้ด้วยโคตรเท่ดีดูนี่เขาจะ skill บุกพลังเห็นไหมประกายส่องแสงดูครับปิ้งนี่กลายเป็นแบบมีปีกมีอะไรก็คือเขาบินอยู่เขาจะปุกชิงนี่โอ้โหปีกอีกาดำนะครับเพิ่ม damage ทั้งหมด 40% เพิ่ม damage ที่ได้รับแต่เพิ่ม damage ที่ได้รับ 10% เมื่อ HP ต่ำกว่า 90 โบนัสเพิ่มอีก 10% นะครับผมเรียกได้ว่าอันนี้กล้าได้กล้าเสียนะครับอยู่ในสายตาแลกหมัดอะอารมณ์แบบว่าตั้งสมาธินะครับผมอันนี้สำหรับ buff ให้เพื่อนด้วยถ้าเป็น tier กลางๆที่เราอยากได้สมมติโอ้โหแต่เราต้องส้มนะดิเราไม่ใช้ส้มมันก็คันไม้คันมือเอานี้แล้วกันเป็น ซิเมโจไตนะชิเมโจไตบอกว่าสร้าง damage ให้กับเป้าหมายปัจจุบันนะมีโอกาส 50% ที่จะกระจาย damage ด้วย ใครเล่นการกระจาย damage ตัวนี้ก็น่าสนใจดูชิเมโจไตมันมารวมกับเรา เห็นไหม จะเป็นเหมือนพูดทูดหน่อยนะครับผมเพิ่ม damage จากไฟ damage จากไฟฟ้าและ damage จากน้ำแข็ง buff ธาตุนั่นเองก็น่าสนใจอยู่นะครับอ่ะถ้าเราพร้อมแล้วนะครับจะรอช้าอยู่ใหญ่ผมบอกแล้วครับว่าผมมีแค่10 ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอวยพรผมด้วยผมเดาว่าน้องเฟลิฟคนนี้จะดีดพิณให้กับเราอย่างแน่นอนนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับเอาละครับดีดออกมาเป็นตัวโน้ตสีรุ้งแล้วนางก็ทำการเต้นตามจังหวะออกมาเป็นสี อุ้ยโอ้โหม่วงก็ยังดีเพิ่ม mastery 25% ครับนี่ดูครับรวมร่างสวิงโอ้โหจะเป็นตาสัญลักษณ์ด้านหลังโอ้ยกดผิด ทีเผลอเป็นไงล่ะทีเผลอจริงรับทราบ เอาละครับดิวดัดดิวดัดดิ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 ดเอ้ยโอ้โหมันไม่มีสีให้ดูก่อนเลยเหรออุ้ยไม่เปิดหนึ่งใบม่วงครับเพิ่ม damage โจมตีทั่วไป น่าจะเป็นเหมาะกับสายแบบแอดอะไรพวกนี้มากกว่าทางเวทแบบเราน่าจะไม่เหมาะนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปขอดูวิธีการรวมร่างหน่อยสิเพิ่ม damage 40% ส่วน passive ของเขานั่นก็คือนะครับผมเพิ่ม def เมโลมอนให้ 5% นะครับผมแล้วก็ต้องเข้าปะทะไงพอต้องเข้าปะทะตีกายภาพก็เพิ่ม def ให้ด้วยนะครับผม ก็ช่วยได้เยอะเอาละครับผมในเมื่อเราได้มาแล้วนะครับเราก็มาอัปเกรดตัวละครกันนะครับเปลี่ยนเป็นเวทสีม่วงนี่ พลังขึ้นมานะครับผม Spell Overload เนี่ย critical เนาะแล้วก็เอาเศษของอันนี้มาอัพนะครับผมขึ้นเป็น3ดาวนะเพิ่มแม็กแตกกลับขึ้นมาอุ้ยมีขึ้นมาอีกได้นะอัพต่อสูงสุดเลยเบ้งนะครับผมเถื่อนขึ้นไปเรื่อยๆพี่อยากจะบอกอันนี้ได้ด้วยอัพดาวนะไหลยาว spell เวทอันนี้สีส้มเรามีอยู่แล้วอันที่แล้วนะครับได้มาใหม่ก็กลายเป็นเศษเนาะอัพดาวขึ้นมาเราจะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับเมื่อเราอัพดาวถึง3ถึง4ถึง5เนี่ยความสามารถของเวทนั้นๆเนี่ยก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นแต่แล้วแต่สายนะผมเล่นสายนี้มันก็ประมาณนี้แหละนี่ fireball แล้วก็อัพสุดเพียงพร้อมล่าเอาล่ะอย่างนี้บอสมันจะไปไหนมันก็โดนผมเล่นนะดิพี่ชายนะครับผมมาดูเมโลมอนกันดีกว่านะครับ50 70เลี้ยงได้3ตัวนะครับแต่ตอนนี้เราเลี้ยงตัวนี้เราปล่อยก่อนตัวนี้ไม่เอาไม่เข้าสายเรามี mastery กับกายภาพเหรอเราเอา mastery ดีกว่าตัวนี้บวก mastery แล้วก็ต้องอัพน้องซะหน่อยให้อาหารปะ รัวรัวอ๋อเริ่มต้องใช้ชีสแล้วนะครับผมเริ่มต้องใช้ชีสแล้วอ๋อมีท่าโจมตีด้วยแล้วป้อนท่าโจมตีได้ด้วยเนี่ยท่าของฉันนะไฟลุกอะดิเนี่ยน้องอัพดาว เปียงนี่ครับเมื่อเข้าต่อสู้นะครับผมนี่ 30% ระหว่างพลังเอฟเฟกต์รักษาไปต่อ เนี่ย ไปต่อ เวลาชาร์จเพื่อปลุกพลัง 5 วินะครับผมนี่เห็นไหมมันจะได้ buff ตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับการอัพดาวของเมโลมอนจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมโอเคถ้าเราพร้อมแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะไปตัวตึงแล้วมี2โหมดให้เราเลือกเล่นในตอนนี้นะครับก็คือฆ่าบอสกับไปนี่ผมไปฆ่าบอสก่อนแล้วกันบอส map ไปล่ามันกันเลยราชาสลามอย่างนั้นเหรอเอา auto ออกแล้วพี่มือเองนะครับผม meteor ตับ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 ยิงเวทเป้ง เป้งโหดูขี้ เป้งเฮ้ยมันมาแล้วแทง เป้งโหดูดิต่อให้เราเป็นเวทเราก็ตีกายภาพด้วยแต่ไปเสริมคงไม่คุ้มนะครับอุ้ยแต่ stun อยู่เนี่ยไล่ไม่ได้โขกหัวปังปังขอบหัวปังปังแตก เรียบร้อยนะครับผมอู้นี่ drop ของอัพของนะครับผม drop หินหลอมนะครับออกดอกรองเท้าม่วงแล้วก็ drop เจ้าตัวดาวนะครับตัว content เนี่ยอย่าลืมนะตรงนี้เรามีกิลด้วยนะครับผมมาแต่ผมขออนุญาตไปลง dungeon ก่อนนะเอาละครับผมและ dungeon ที่ผมเลือกมาตอนนี้นะครับนั่นก็คือนี่เลยนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีทุ่งราบนะครับมีป่านะครับแล้วในอนาคตเลเวล30ก็จะปลดเยอะแยะมากมายเข้ามานะครับแต่รอบนี้เราจะมาลงเริ่มจับคู่เราสามารถกดสร้างทีมได้หรือเล่นกับเพื่อนๆของเราได้เลยนะครับในกรณีเรากดสร้างทีมแล้วก็เพิ่มทหารรับจ้างก็ได้เพื่อความรวดเร็วนะครับเราสามารถเลือกคลาสของทหารรับจ้างได้นะครับตัว heal ตัว DPS นะครับตัวแท้งเนาะแล้วเรากดเริ่มเกมนะครับเพื่อเข้าไปต่อสู้ได้เลยนะก็มาดิครับเหมือนเราจะเจอกับโกเลมยักษ์เลยนะ ลุยน้องๆเห็นปะเรามีตัวนี้โผล่มาแล้วนะครับผม Meteor เลยเวทหลักพี่ ปั๊บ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 เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมกดรวมร่างให้ดู mastery บวก 20% แล้วผมไล่เวทดูเฮ้ยชิบไปละวันรวมที่ฉันเรียบร้อยดูข้างหลังไฟขึ้นนะเหมือนจะมีเวลาแค่8วินาทีเท่านั้นนะครับแล้วเราก็ใส่เลยบัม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 กดซ้ำอีกทีได้ปะโอ้น่าจะเป็นการแยกร่างออกจากกันนะ14 วิเจ็บมาก2หลอด Meteor ซ้ำอีกทีบัฟหน่อยน้องอุ้ยเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะจุติเทพเหมือนมันถึกอยู่นะโอเคมันถึกโอเคเลือดเหลือหลอดเดียวแล้วเหลือหลอดเดียวแล้วล่ามันนี่จัด overdose ไป2ดอกรัวใส่รัวใส่รับรองกิ้งหลุนๆนะครับผมอยากจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อเราลง dungeon เราจะมาลงช่วยเพื่อนหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ตามแต่นะครับแต่ถ้าเราลงเพื่อเราจะมาเอาของเนี่ยเราจะต้องเปิดด้วยการใช้ stamina 20 อันนี้แหละเราจะเปิดไม่เปิดก็ได้นะครับแต่ว่าผมเปิดแล้วกันใช้ stamina 20 ในการเปิดกริ๊ง โอ้โห เติบโต นะครับผมเอาละครับผมสำหรับ Go Go Muffin นะครับเอาเรื่องเลยทีเดียวด้วยภาพด้วยอะไรด้วยนะครับผมทำให้แบบเล่นง่ายเข้าใจง่ายจะเป็นแบบยุคสมัยใหม่สำหรับพี่ๆเนี่ยที่อยากจะลองเข้าเกมมาเดินผมมาทดลองมาทดสอบก็อย่าลืมนะครับผมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้นะครับก็ฝากด้วยเลยกันลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วซึ่งนะครับการไป pre-register เนี่ยในวันที่จะเปิดให้เล่นนะครับก็คือ 23 ถึง 29 นี้การไป pre-register ก็จะได้ของรางวัลด้วยนะครับเราจะเห็นเพชรข้างบนนี้ใช่ไหมก็จะมีเพชรให้นะครับ 100,000 คน 200,000 คน 300,000 คน 400,000 คน 500,000 คนก็มีเจ้าตัวเพชรมี skin นะครับมีตัวสุ่มกาชาก็เป็นของรางวัลต่างๆที่ให้กับเราในการช่วยกันลงทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะรอช้าอยู่ใหญ่ครับก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับผมนะโอเคนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมีเกมอะไรใหม่ๆมันแนะนำอีกก็อย่าลืมรอติดตามกันนะครับผมเปิดให้ติดตั้งและลงทะเบียนแล้วนะครับใน iOS และ Android นะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ